นอกจากได้ตำแหน่งแล้ว
ค่ะ
เห็นบอกคุณแม่มอบที่ดินให้ อุ้ย
<laughs> ค่ะนิดหน่อยค่ะ
ใช่ไหมคะ นิดหน่อยเห็นบอกว่ายกให้แบบกี่หมื่นไร่ฮะ
อุ้ยหนูขอเช็คก่อนว่ามันเป็นไร่จริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นวาค่ะพี่เป็กกี้พอดียังไม่ได้ไปอ่านหรือว่าจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ แล้วยืนอยู่แถวไหนคะที่ดิน
อยู่ที่จังหวัดตรังค่ะที่บ้านคุณยายค่ะ
อุ้ยติดทะเล
ใช่ค่ะ
อุ้ยติดทะเลพี่โพสที่ดินติดทะเลนะ
แวะไปได้นะคะ แต่ขอหนูสร้างอะไรมาหน่อยเดี๋ยวไปแล้วจะไปยืนเฉยๆกันนะ
<laughs> ขอสร้างอะไรสักนิดหนึ่ง
ขอสร้างอะไรก่อนค่ะ
นะคะ คือรู้สึกไงบ้าง ในที่สุดเราก็คว้ามงมาได้สำเร็จแล้ว
ดีใจมากๆค่ะ ก็เป็นเป็น moment ที่เรารอมานานมากๆสองปีเนาะที่เราพยายามฝึกฝนเก็บประสบการณ์
ค่ะ
เพื่อที่จะมาถึงตรงจุดนี้ค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆที่เราได้ทำให้ครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็แฟนคลับทุกคนภูมิใจค่ะ
ค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรามาเวที Miss Universe Thailand ถูกปะคะ
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองครั้งที่แล้วมาเนี่ยได้ตำแหน่งอะไรไปนะคะ
ได้เป็นรองสองค่ะ รองอันดับสองปี สองพันยี่สิบสองก็คือปีพี่แอนนาเสือ
อืม ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ตอนนั้น สิบแปด ค่ะ สิบแปด
สิบแปดป
เพิ่งจบีมหก
ใช่ เลิศอะเก่งมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วหลังจากที่เราโอเค รอบนั้นเราได้รองอันดับสามในปียี่สิบสอง แล้วเราก็ไปพัฒนาอะไรบ้างถึงกลับมาอีกในรอบนี้แล้วก็คว้าชัยชนะจนได้
ความจริงทุกด้านเลยค่ะ แต่ว่าหลักๆอะโอปอลให้ความสำคัญกับการเก็บประสบการณ์ในการทำงานวงการนางงาม เพราะว่าปี สองพันยี่สิบสอง เราค่อนข้างใหม่ แล้วเรายังค่อนข้าง no idea ว่าวงการนางงามเขาทำงานกันยังไง เราก็พยายามใช้เวลาหนึ่งปีที่ดำรงตำแหน่งเต็มที่กับการเรียนรู้งานว่าจะต้องทำยังไงบ้าง จะต้องทำเสื้อผ้าหน้าผมดูแลตัวเองอะไรยังไง แล้วก็ไปฝึกเดิน ฝึกพูด เก็บองค์ความรู้ต่างๆ จากทั้งมหาลัย แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมด้วยค่ะ
แต่ว่ารอบตอบคำถามก็ต้องบอกว่ามงก็คือโอ๊ยไม่ลงไม่ได้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
รอบตอบคำถามนี้ยากไหมคะ
ยากค่ะ ทั้งสองปีเลย แม้กระทั่งเรากลับมารอบที่สองเราก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นรอบที่ถือว่าท้าทายค่อนข้างมาก เพราะว่าในเรื่องของสติก็สำคัญมากๆค่ะณวินาทีนั้นขึ้นไปบนเวทีมันรุนระทึกสุดๆ
ค่ะ
ด้วยคนที่เยอะมากๆ แสงสีเสียงอะไรเงี้ยค่ะ จะต้องมีสติแล้วก็การเตรียมตัวด้วย เพราะว่ามันจะถามอะไรก็ได้ เราต้องเตรียมแบบบรอดมากๆอะค่ะเตรียมทุกเรื่องเก่งให้เหมือนเก่งข้อสอบอะค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะตอบในการต่อสู้ของผู้หญิงในการเรื่องมะเร็งเต้านม
โอปอลรู้สึกว่าการที่เราจะตอบคำถามให้คนรู้สึกได้ถึงสิ่งที่อยู่ข้างในเราจริงๆเราอยากตอบสิ่งที่มันมาจากตัวเรา
ค่ะ
ซึ่งอันนี้โอปอลก็เคยตอบคำถามไปในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย เพราะว่าโอปอลเคยผ่าตัดก้อนเนื้อที่เต้านมค่ะ เมื่อตอนอายุ สิบหก แล้วเราก็ advocate เรื่องนี้เรื่องมะเร็งเต้านมต่อมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า เรา empower คนอื่นได้ด้วยเรื่องราวของเราเองเขาจะได้เห็นเราเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
เป็นบุคคลตัวอย่าง แล้วก็เรียนรู้จากเรื่องราวของเรา แล้วก็รับพลังต่อจากเรื่องราวของเรา
เห็นโอปอลมีโครงการด้วย
ใช่ค่ะ โครงการโอปอล for her ค่ะ
อืม
ก็เป็นการ raise awareness ด้วยโอปอลทำพอดแคสต์ที่ไปสัมภาษณ์เชิงลึกกับเอ่อหลาย ๆ ภาคส่วนในเรื่องของมะเร็งเต้านมค่ะ แล้วก็ทำมูลนิธิร่วมกับโรงพยาบาลศิริราช ในการช่วยระดมทุน แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะได้ทำงานร่วมกับองค์กรอื่น ๆ ด้วยค่ะ
อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง